สวัสดีทุกคนปีใหม่นี้ใครมีแผนไปเที่ยวไหนบ้าง ถ้าเกิดไปก็คือเดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะ เมาไม่ขับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยล่ะ และในส่วนของบ้านเราปีใหม่ทุกๆ ปีก็จะอยู่บ้านเป็นหลักค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยคือมีปีหนึ่งจำได้เป็นอากาศที่หนาวมากไปเขาดาวอยู่อินโดจีนโอ้โหบอกว่าจะไม่ไปอีกแล้วล่าสุดของวันนี้ก็มีแมวมาใหม่ค่ะ เป็นไงล่ะแมวใหม่มาเรื่อยๆเลย ทางเรานั้นก็ไม่อาจทราบได้ว่าเป็นแมวที่เขาทิ้งหรือว่าเขาลงมานะคะทุกคนแต่ว่าบ้านเราก็คือมีแมวใหม่มาตลอดนะความวุ่นวายกับความบรรลัยนะคือจะมาพร้อมกันค่ะเมื่อแมวได้กินปลาหมึกจากแม่แม่กำลังฉีกปลาหมึกแล้วดูความวุ่นวายนี่สิปิดแทบไม่ทันหูดังแมวก็ช่างไวเหลือเกินทั้งแม่และแมวก็พัวพันนุบนับดุมดับกันอยู่ก็คือไม่กล้าเอามือออกค่ะแล้วเลยก็คือเอามือออกแล้วคือต้องรีบยืดดุงจะสิอายก็ด้วยความมือไวค่ะเคียบไปเลยอะไวก็จะหลุดก็คือความกินของแมวนี้แหละค่ะย่างไวเลยค่ะ เราก็จะแย่งเขาแต่ว่าเขาไม่ให้เราแย่งก็ดูจากสภาพสองตัวยังบันไลได้ขนาดนี้ถ้าเกิดมาสี่ตัวโอ้โหความชิบหายเลยแม่ก็กำลังปานี้ฉีดปลาหมึกใส่ถุงอย่างดิบดี แมวก็ แม่จะฟาดให้สักทีดีไหมเนี่ยแม่ก็ค่อยค่อยให้กินค่อยๆให้กินไปทีละตัวไอ้ก็แบบได้กินน้อยไอ้ก็เริ่มหันหลังให้ยายเขาเร็วปลาหมึกไม่ใช่มื้ออาหารหลักค่ะแต่เป็นมื้ออาหารกินเล่นสำหรับพวกเขาเขารู้วิธีที่จะต้องอ้อนคอกินค่ะว่าอยู่กับใครแล้วจะได้กินอย่างฉันนี่คือไม่ได้กินแน่นอนเพราะปลาหมึกไม่ได้อยู่กับฉันวันไหนที่เตแต่ยากหน่อยไม่ใช่หรอกวันไหนไม่มีอะไรจะกินหรือว่าไม่มีอะไรจะให้กินเขาก็จะกินยายแมงมุมหลังจากที่แมวยุมหัวกับแม่เสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายๆนะทุกคนเราก็จะออกไปซื้อข้าวข้างนอกแต่ว่าออกไปไม่ได้ค่ะเจ้าเจอก็คือขึ้นมาอยู่กับแม่ช่วงนอนกลางวันทุกวันเลยนะทุกคนเจ้าเจอน่าจะอยู่กับแม่เป็นหลักแต่ว่าถ้าวันไหนอากาศหนาวๆเขาก็จะเข้ามานอนกับเราแม่ก็เจอเจ้าเจอว่าหายใจออกไหมเออเออก็คือขี้ดังแทบจะตันดังครั้งหนึ่งไปแล้วเจอนะครั้งล่าสุดตอนเช้านะทุกคนก็กินข้าวแล้วนางก็ลงไปเล่นข้างล่างแล้วก็ไม่ได้เจอนางเลยแล้วก็มาเจอนางตอนนี้นี่แหละก็เลยยังไม่ทำการแกะให้เข้าช่วงเวลานี้แหละที่เหมาะแก่การยุมหัวเจ้าเจอที่สุดเพราะว่าเวลาอยู่กับแม่เขาไม่กล้าเล่นแรงกับเราและนี่คือข้าวแรงที่กินตอนบ่ายสามนั่นก็คือปลานิลเผาซื้อมาเผาเองมันถูกกว่ากินปลามาเตะจมูกก็ต้องขอร่วมวงด้วยสักหน่อยและดูสายตาแน่วแน่มั่นแน่เหลือเกินค่ะก็คือกดดันมากเลยว่าจะกินหมดไหมอย่ากินหมดนะปลานั้นน่ะฉันเล่งอยู่นะอยากกินนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือไม่เหลือค่ะคนฟาดเรียบและนี่ก็คือน้องแมวจอมประจำบ้านเธอก็นอนชิวเหลือเกินลาไปกับเขานะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.